ที่ว่างจากศาสนาก็ อยู่ในยุคของ กุริยุคมัคคสัญญี อย่างกุริยุคนี่มัคคสัญญีนี่ก็คือว่า บุคคลที่ไม่รู้จักบุญบาปรบราฆ่าควันแย่งกันกินแย่งกันใช้เหมือนอย่าง จาก อีก 5,000 ปีก็จะเจอยุคนี้ ยุคนี้จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาเกิด จะไม่มีโพธิสัตว์มาเกิดเกิดก็บารมีอ่อนมากแต่พระพุทธเจ้าจะไม่เกิดในยุคกุริยุคมัคคสัญญีจะเกิดได้กุริยุค กุริยุคนี่ก็คือยุคพุทธเจ้าพระองค์นี้ แต่ก็ต้องเป็นต้นยุคนะกุริยุคเนี่ย พุทธเจ้าจะเกิดในต้นยุคกุริยุค แต่จะไม่เกิดปลายกุริยุค เพราะปลายกุริยุคเนี่ยเป็นยุคที่เสื่อมสุดแล้วจะเข้ามรรคสัญญี พูดง่ายๆโยมคงงงนะ ดังนั้นว่าอริยยุคเนี่ยคือยุคพุทธเจ้า ที่มาเกิดยุคพระศรีเมตไตรเนี่ยคนไม่ต้องทำมาหากิน มีกินมีใช้ด้วยผลบุญผลทานที่ตัวเองทำไว้ ผลไม้ก็ออกมา จากต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์พอกับมนุษย์กิน นะ ก็เรียกว่า ยุค กึ่งมนุษย์กึ่งสวรรค์ ผ้าผ่อนท่อนสบายก็ไม่ต้อง ทำทอนุ่งห่มไม่ต้องแย่งทำมาค้าขายแต่ยุคนั้นเป็นยุคของความเจริญ ของบุญ ทานที่ทำไว้ในชาติก่อนก็มาให้ผลในชาตินี้ ก็จะเกิดเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ พูดกันแล้วมนุษย์ก็งง แต่พูดกันถึงเทียมเทวดาก็ปาน แต่ก็เป็นกายหยาบนี่เนี่ยแต่ว่า มีสมบัติเป็นทิพย์ เช่นมีผ้าผ่อนต้นตะไบ ต้องการจะเอาตรงไหนก็ไปเอาได้ตรงที่มีต้นกระพึกเงินกระพึกทองคือตัวเองปรารถนาไว้ ก็เหมือนเทวดาชั้นจาตุม เทวดาชั้นจาตุมเขาก็ต้องการอะไรเขาก็ไปเอากับ ต้นไม้ที่เขาอยู่นั้น เขาก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในต้นไม้เป็นทิพย์ ดังนั้นมนุษย์ยุคนั้นก็เป็นมนุษย์จริงแต่ว่า ไม่ต้องสร้างบ้านสร้างเมืองเพราะมนุษย์ก็มี เรียกว่ามีสมบัติเกิดขึ้นในฉับพลัน ที่ตัวเองทำไว้ และคนที่ฟังธรรมก็ไม่ต้องฟังมาก ฟังแค่ทานแค่ศีลพุทธเจ้าก็สำเร็จง่ายแค่7 วันก็สำเร็จ พุทธเจ้าก็ไม่ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นพราหมณ์มหาศาล เป็นพราหมณ์ที่มีสกุลสูงแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พอ มีลูกคนหนึ่งก็เกิดความเบื่อหน่ายก็ คิดอยากบวชก็ไม่ต้องหนีภรรยาบวชก็ ไปหลังบ้านก็ไปบำเพ็ญฌาน บวชบำเพ็ญฌานก็สำเร็จใต้ต้นโพใต้ต้นไทร อาจารย์ปานิโคต้นไทร7 วันก็สำเร็จเป็นพุทธเจ้าไม่ต้องทรมานร่างกาย สำเร็จแล้ว ก็สามารถโปรดคนได้ทั้งโลก ใครเข้ามาฟังธรรม ก็รู้เลยพุทธเจ้า ธรรมเรากล่าวดีแล้ว นิพพานมีจริงสวรรค์มีจริงเพราะเห็นอยู่แล้ว ท่านปฏิบัติท่านก็ถึงแล้วทำจิตให้สงบเถอะอย่างเงี้ย ท่านทำจิตให้หมดจากกิเลสเถอะอย่างเงี้ย ก็สอน วิธีปฏิบัติง่ายๆ แล้วก็สำเร็จกันหมดเพราะว่ามีพื้นฐานมานานแล้ว เกิดมาหลายพุทธเจ้าหลายพระองค์แล้ว เพราะนั้นคนที่จะไปเกิดในศาสนาศรียเมตไตรเนี่ยเกิดกับพุทธเจ้ามาหลายพระองค์สร้างบารมีมาเยอะ ฉะนั้นจึงว่า นี่คือการสำเร็จของยุคพระศรียเมตไตร ง่ายมาก ถ้าใครทำบุญบารมีไปถึงขั้นนั้นแล้วก็ จะไม่ลำบากเลยลำบากตอนนี้ แต่พอไปเกิดยุคนั้นก็สบายมาก แต่ตอนนี้ถ้าเกิดในยุคอีกยุคหนึ่ง ยุคของ8พระพุทธเจ้า8อสงไขย ก็ถือว่ายุคของคนมีบารมีอายุถึงเป็นหมื่นปี 7-8 พันปี 4,000 ปี แต่อายุน้อยกว่ายุคพระศรียเมตไตรยุคพระศรีเมตไตรนั้น 40,000 ปีนะ แต่ยุคของ พระพุทธเจ้า8อสงไขยนี้ก็ประมาณ 4,000 ปีหรือ1,000 ปี ก็อายุยืนนะ ก็มีความสุขความสบาย ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่ายุคของพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยน่าสงสารมากเป็นยุคของวัฏสงสาร เป็นยุคกุริยุคยุคแย่งกันกินแย่งกันใช้พระพุทธเจ้าก็ลำบากต้องทรมานร่างกายถึง6 ปี แต่พระองค์ทรงเดินโปรดสัตว์ลำบากมากทรงทรมานมาก ไม่ได้รับความสุขในชีวิตเท่าไหร่เลยต้องเจอกับคนที่โง่ที่สุดฉลาดที่สุดมีเจอบุคคลถึงดอกบัวสี่เหล่า แต่ยุคของพระศรีเมตไตรนั้นดอกบัวเหล่าเดียว ดอกบัวเหล่าเดียวคือดอกบัวบานอย่างเดียว จะบานในวันต่อไปก็แค่นั้นเอง แต่ยุคของพระพุทธเจ้าเรานี่เจอดอกบัวสี่เหล่า ดอกบัวใต้น้ำดอกบัวจะบานแล้วไม่บานไม่รู้ ดอกบัวอาจจะบานต่อไปแล้วดอกบัวที่บานอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็มีอยู่ส่วนเดียว ท่านศาสนาของเราเนี่ยศาสนาพุทธเจ้าเราเนี่ยลำบากมาก เผยแพร่ลำบากมาก คนก็ไม่ค่อยเชื่อธรรมะคนก็ดื้อรั้นคนก็ทิฏฐิตัณหากิเลสมากมายเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คิดว่าเป็นเจ้าของโลก คิดว่ากูไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายยึดบ้านยึดเมืองยึด ชื่อเสียงยึดตระกูลยึดมั่นถือมั่นกันมากคนอัตตาตัวตนกันเยอะ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะตายคิดว่าตัวเองจะต้องอยู่เป็นมนุษย์ เพราะหลงมากมนุษย์ยุคนี้หลงมาก หลงจนไม่มีจักแยกแยะ หลงจนไม่ได้ทำบุญก็มีบางคน มีเงินมีทองเป็นร้อยล้านพันล้านก็เก็บทรัพย์สมบัติฝังไว้ ไอ้ความหลงนี่มีมาตั้งแต่สมัยของพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าในยุคนี้หลงมากขึ้น ทั้งที่อายุก็สั้นมากแต่ก็คิดว่าตัวเองไม่ตาย แต่ยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยอายุ 40,000 ปีเนี่ยคนก็ เชื่อว่าตัวเองมีอายุเท่านี้ถึงเวลาต้องตาย ก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยบุญ เชื่อบุญตัวเองเนี่ยมาเกิดด้วยบุญ แล้วก็เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริงแต่ถือว่าตัวเองเสวยบุญ และถึงเวลาตัวเองก็ตาย ไม่หนีความตายแล้วก็เชื่อว่าความตายเป็นของตัวเองแต่ว่าอยู่ทั้ง 40,000 ปี แต่ยุคของพุทธเจ้าเราเนี่ย ยุค กุรียุคเนี่ย ทั้งที่อายุเขาไม่ถึง100 ปีก็บอกกูไม่ตาย จะไม่แก่จะพยายามทำไม่แก่พยายามแต่งหน้าตัดหน้าพยายามอบพยายามหายากินพยายามย้อมผมพยายามใส่ฟันพยายามว่ากูต้องไม่แก่กูต้องไม่แก่กูต้องไม่ตาย แต่จริงอายุนิดเดียวถ้าพูดกันแล้วก็แค่วันเดียว แค่วันเดียวของสวรรค์ แค่วันกว่าๆของสวรรค์ น้อยมากถ้าเทียบสวรรค์ ดังนั้นจึงว่านี่คือความหลง ความหลงของแต่ละยุคเนี่ย ดังนั้นความจริงเนี่ยจะปรากฏในเมื่อตัวเองเข้าถึงใกล้พระนิพพาน คนที่เกิดมาใกล้พระนิพพานเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีเต็มเนี่ยก็จะไม่หลงอายุตัวเองจะคิดว่าอายุเราน้อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราก็ตายแล้วเดี๋ยวเราก็แก่แล้วก็เจ็บแล้ว เราจะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ เนี่ยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยก็อยู่ในท้องแม่ นี่อย่างนี้เราก็แก่จะเดินได้กินได้แล้วเราก็คงอยู่ไม่นานหรอกลมหายใจเราก็ เข้าออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้ามันหยุดก็คงจะไม่มีเหลือเราแล้ว คือเห็นความตายอยู่เบื้องหน้าหรือเห็นความตายเฉพาะหน้า นี่คือความเห็นของมนุษย์ที่มี ความเข้าใจว่าตัวเองจะต้อง ไปจากโลกนี้หรือว่ามีบารมี ที่มองเห็นธรรมเห็นรากฐานของความจริง คนเราก็คิดอย่างเดียวกันไม่ได้บางคนคิดอย่างเดียว คิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องทำมาหากินเอาลูกเอาหลานให้ร่ำให้รวย ไม่ปึกแผ่นมั่นคงเราจึงจะตายได้ก็คิด ก้าวหน้าไม่มีคิดถอยหลังเลยว่าตัวเองมีวันตายอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีความเสื่อมอยู่ข้างหน้า มีความทุกข์อยู่เบื้องหน้า นั้นพระพุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรจะทุกข์เกินกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าในทุกข์ที่สุด ไม่มีอะไรจะทุกข์เกินกว่าขันธ์ห้า คนยังไม่เห็นไม่รู้ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ทุกข์สิไม่ทุกข์ได้ไง กินไม่ได้นอนไม่หลับหายใจไม่ออก เราจะต้องทิ้งร่างกายเนี่ย จริงๆเราทิ้งร่างกายเนี่ยทุกข์ที่สุด ถ้าคนทำใจได้ก็จะพอใจว่าฉันทิ้งร่างนี้แล้วฉันจะไปเอาร่างใหม่คือไปสวรรค์หรือไม่ก็ฉันจะไม่กลับมาเกิดแล้วในร่างอย่างนี้ แต่คนปุถุชนที่สะสมมาเป็นของเราของเรา อะไรก็เป็นของกูของเราอยู่เนี่ยคนคนนี้ทุกข์มากทุกข์จนทรมานใจ ทุกข์จนไม่มีทางออกฉะนั้นคนเรายังหลง ร่างกายสังขารอยู่เยอะหลงกันทั้งนั้นเนี่ยพระอรหันต์น่ะจะหมดหลง สกิทาคานาคาโสดาบันนี่รู้แล้วว่า ร่างกายตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่แต่ว่าปุถุชนทั่วไปเนี่ยก็หลงว่าเป็นเจ้าของตัวเอง ยังไม่คิดว่าวันตายเราอยู่เราหนีความตายไม่พ้นแน่นอน แล้วความตายเราจะมาดึงความรักเราทั้งหมด จะมาจัดความรักเราไม่เหลือเลย เขาอยู่เราไปเขาไปเราอยู่ต่างคนต่างไป ไม่มีอะไรที่เป็นแก่นสารมั่นคงสักอย่างเดียวแต่มนุษย์ก็ยังหลงอยู่ว่าเป็นของเรา ความเป็นจริงโลกนี้ไม่ใช่ของเราเลย มนุษย์เป็นผู้อาศัย เหมือนต้นไม้ต้นนี้นกเป็นผู้อาศัยนกไม่ใช่เป็นคนปลูก นกไม่ใช่เป็นคนสร้างนกมาอาศัยอยู่ ชั่วราตรีเดียวแล้วเดี๋ยวก็บินจากไปต้นไม้เขาอยู่อย่างเดิม ร่างกายเราก็เหมือนกันเรามาอาศัยโรคของ ต้นนี้อยู่ ร่างกายนี้ก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งนะ เราก็ต้องทิ้งไป นั่นไม่ช้าเลยคนเรานี่ไม่ช้าเลยไม่ถึง100 ปีไปหมด ไม่ช้า คนก็คิดว่านานเอง อย่างเราเนี่ยเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเรายังเด็กอยู่นี้เราก็คิดว่าเราแก่แล้ว แต่เรายังไม่คิดว่าเราตาย ต่อไปเราก็ต้องคิดว่าเราตายนะ แต่ตายเนี่ยเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ต่อสู้ความแก่ต่อสู้ความเจ็บต่อสู้ความจนเนี่ยมันสู้กันแพ้ชนะกันมาตลอด แต่ความตายเนี่ยเราแพ้แน่นอน เพราะเราต้องตาย เพราะมันชนะไม่ได้ ใครไม่ตายไม่มีในโลกนี้ อันนี้แหละความจริงปรากฏอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้องคิดกันให้มาก อย่างที่โยมมาทำบุญเนี่ยทำบุญเอาไป ไอ้ที่เก็บไว้ที่บ้านน่ะไม่ได้เอาไป ทิ้งเอาไว้ให้กับคนที่ไม่มีปัญญาดูแล ถ้าเก็บไว้ให้คนที่ไม่มีปัญญาดูแลมันก็หลง ทำอะไรให้เราไม่ได้ การที่ญาติโยมมาบวชเรียนเนี่ยทางเอาไปเอาขันธ์ห้าที่ดีไป ขันธ์ที่เป็นมนุษย์สมบัติขันธ์ที่เป็นสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ จะเห็นว่าแม่ชีบวชแล้วโอ้ยแก่ก็บวชทั้งนั้นแหละ คนนี้ไม่มีทางไปนะก็บวชนี่เนี่ยขันธ์เขาเอาขันธ์ห้าที่สะอาดไป เอาขันธ์วิมุตติไป เอาขันธ์ที่หลุดพ้นจากความเศร้าโศกเสียใจร่างกายอย่างนี้มันเป็นวาระสุดท้ายที่เราจะสร้างของเราไป ไอ้ที่เป็นฆราวาสนี่มันเอาอะไรไปไม่ได้มันร่างกายมันก็เก่าทุกวันแต่เรามองไม่เห็นมันเอง มันยังก้าวได้อยู่เราก็ว่าเก่งอยู่แต่มันเดินไม่ได้เราจึงรู้ว่ามันไม่เก่ง มันไม่มีอะไรของจริงเลยนะร่างกายนี้ของปลอมทั้งนั้น ของประกอบทั้งนั้น ธาตุสี่ทั้งนั้นมันล้วนแล้วแต่จะต้องทิ้งมันทั้งนั้นแหละ ทิ้งทุกส่วนเนี่ยมันเอาอะไรมาไม่ได้แล้วนะ พอหมดลมแล้วเส้นผมเส้นเดียวก็มีขยะเก็บ ส่วนดีเป็นเสียหมดเนี่ยร่างกายนี่นะ ตอนมีลมเป็นส่วนเสียก็เป็นส่วนดี แต่พอหมดลมแล้วเนี่ยส่วนดีก็เป็นส่วนเสียหมด ในร่างกายเราแม้แต่เสื้อผ้าของใช้เราเนี่ย มันเสียหมดเลยเนี่ยของคนตายอันนี้ มีปากกาในของหลวงพ่อตายแล้ว เอาของคนตายมาใช้ โอ้ยน้ำแค่นี้ของหลวงพ่อตายแล้วจะกินได้ไง มันตายมันเสื้อผ้านี่มันของตาย ยิ่งคนมีบาปตายยิ่งน่ากลัว แต่พูดไปแล้วก็จบแค่นี้ คนคงไม่คิดหรอกเรื่องความตายก็คิดไป คิดหายใจ คิดหายใจให้ได้ คิดลืมตาให้ได้ คิดเกิดให้ได้ คิดแก่ไม่ได้คิดเจ็บไม่ได้คิดตายลำบาก และคนเราก็หลงไงโมหะจริตผู้หลงอยู่ในโลกทั้งสามนี้ ผู้คล้องในร่างกายนี้ ที่เราพูดกันนี้ก็พูดให้มันตื่นขึ้นสักหน่อย คือสักนิดนึง ตื่นให้ตื่นสักหน่อย พูดให้ตื่นสักหน่อยสักนิดนึงดีมีคนมาพูดเรื่องตายเนาะ มีแต่พูดเรื่องร่ำรวยมีเศรษฐกิจดีอย่างนั้นดีงี้โอ้มันจะดีได้ยังไงมนุษย์มันก็อย่างนี้แหละมันไม่ดีไปไหนหรอก มันจะ อะไรล่ะGDP อะไรก็ GDP อยู่นั่นแหละ GDP ความทุกข์ มันทุกข์ตรงนี้แหละได้เงินมาก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์ เงินมันก็เป็นเพียงลาภภายนอกมันไม่มีอะไรประเสริฐหรอกมันไม่ทำให้สำเร็จอะไรให้เราหายกลุ้มหายร้อนหรอก ไม่มีให้หายเจ็บหายปวดได้หรอก ข้าวกินแค่อิ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวก็หิว เงินก็มีใช้ก็เดี๋ยวก็อยากดีได้อีก ไม่มีอะไรดับทุกข์ได้นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ดับทุกข์ได้ คำสอนที่ท่านสอนไว้ดับทุกข์ได้ อรหันต์ที่ท่านดับได้ท่านไปได้ มีแค่สามพระองค์ท่านเอง มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นที่ดับทุกข์ได้นอกนั้นทุกข์ทั้งนั้น อยู่ในกองของซากศพทั้งนั้นอยู่ในกองของอาสวะกิเลสทั้งนั้นไม่มีใครพ้นทุกข์ได้เลย พ้นไม่ได้พ้นไม่ได้ก็ทุกข์สิ มือขวาก็ทุกข์มือซ้ายก็ทุกข์ขวาไปเท้ามือเท้าซ้ายก็ทุกข์เท้าขวาก็ทุกข์ไปทางไหนก็ทุกข์ เพราะร่างกายเนี่ยมันทุกข์ ทุกลมหายใจ หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ หายใจเข้าก็หายใจก็ต้องหายใจหายใจออกก็ต้องหายใจ หายใจเข้าก็ต้องหายใจ ไม่หายใจมันตาย หายใจออกก็ต้องหายใจ ต้องให้ออกให้ดี หายใจเข้าต้องหายใจให้ดีเข้าไม่ดีไม่ได้อีกเอาเชื้อโรคเข้าไปก็ไม่ได้อีกเจ็บป่วยอีกหายใจออกก็ต้องเอาของดีออกไป เสียออกไปให้หมดของดีเอาไว้ หายใจเข้าก็เอาของดีเข้าหายใจออกก็เอาของเสียออก โอ้โหถ้าเกิดหายใจเข้า เอาของเสียเข้าป่วยเลย ถ้าหายใจออกของเสียไม่ออกป่วยเลย ร่างกายนี้มันป่วยตลอดเวลา เราหายใจมากี่ปีเนี่ยเราก็แก่ไปทุกวันเลย ผมก็งอกฟันก็หักดูมันหายใจแล้ว มันก็ยังแก่ ยังเฒ่าอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วใครนะ หายใจเป็นสาวอยู่ตลอดหายใจเป็นหนุ่มตลอดมีไหม ไม่มีหายใจมันเสื่อม มันเสื่อมไม่เห็นกันเองมันหลง โฆษณาหลงแฟชั่นโอ้ยมัน ดูโทรทัศน์มันไม่แก่โลกนี้ โตหน้าก็น่าดูมันเหี่ยวแล้วมันยังดึงหน้าเลย ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ ล้วนแต่อนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เราไม่ได้มองเซลล์ในร่างกายเรารู้เองว่าเสื่อมไปแค่ไหน ตาเราเสื่อมไปแค่ไหน หูเราเสื่อมไปแค่ไหนปัญญาเราเสื่อมไปแค่ไหน ผมเราเสื่อมไปกี่เส้นอาจจะมันดำ มันเหลือดำกี่เส้นเหรอใช่ไหม ฟันเรามันเสื่อมไปแค่ไหนมันเหลือกี่เส้น เหลือกี่ซี่ หนังมันเหี่ยวไปแค่ไหน ไม่มีอะไรเจริญเลย20ไปแล้วมีแต่เสื่อมใช่ไหม อายุ20ไปเสื่อม มนุษย์มีแค่20ปี มีแค่20ปีนะ เจริญพันธุ์เนี่ย เจริญร่างกายเจริญพันธุ์มีแค่20ปี20ปีไปแล้วเสื่อมหมดแล้ว นี่มีผมงอกแล้ว มีคนผมงอกแล้ว เกิดมาก็งอกมาแล้วหนึ่งเส้น นี่งอกมาแล้วไม่ได้เกิดบนหัวเลย หมดไหมหมดไหม หมดเลยไหม มีคนงอกไหม ฟันหักไหมเนี่ย โอ้แล้วอะไรมันจะเหลือโยม มันถอนไปทีละจุดละจุดเนี่ย หน้าแบบหน้า บางๆนี้หน้ามันหมดแล้วย่นเหี่ยวแล้ว แล้วมันจะมีอะไรว่าเราชนะโลกได้นะ
ครับ
เราไม่ได้ดูกันละเอียดใช่ไหมเราดูกันแต่เย็บยาวหน้าพัดแป้งออกบ้านโอ้กูรอแล้วกูสวยแล้ว นุ่งผ้าดีๆดีรอแล้วสวยแล้วที่ไหนได้มันยังห่ออะไรไว้เนี่ยฮะ ยังห่อขี้ห่อเยี่ยวห่อเสลดน้ำลายไว้เต็มหมด หมดลมอะไรก็เน่าหมดนั้นเนี่ย มนุษย์เป็นของจริงที่ ปรากฏให้เห็นอย่างเทวดาก็ไม่มีอะไร เขาตายปุ๊บเขาก็หายวับไปเลยเขาไม่มีซากศพ แต่เกิดเขาก็เกิดด้วยบุญ เขาก็เลยไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานอกจากเทวดาที่มีบุญฟังธรรมพุทธเจ้าเราบรรลุนั้นถือว่าบารมีเขาเต็ม นั้นเทวดาก็หลงเยอะหลงกันน่าดูแต่เขาหลงอยู่ในภูมิภพของเขา มนุษย์นี่หลงในภูมิภพของตัวเองนี่มนุษย์นี่หลงนี่แย่มากนะหลงแบกสังขารตัวเอง กูไม่แก่กูไม่แก่กูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย คนหนึ่งนอนขดอยู่ร้องไห้ฮืออายุ90กว่าย้ายไปไง เมื่อย้ายกูยังไม่อยากตาย เดินไม่ได้งอแล้วนะยังอยากตายนี่หลง โอ้ยถ้าร้องไห้กูอยากตายก็ไปอย่างนี้กูยังไม่อยากตาย นั่นก็คงโง่เท่ากันเลยนะ พุทธเจ้าท่านป่วยปักขันติกาพาธ อาเจียนเป็นพระโลหิต ท่านก็กั้นเวทนาวันนั้นมา กั้นเวทนามาถึง เมืองกุสินารา ท่านเดินได้นะ ท่านก็รู้ว่าสังขารท่านเนี่ยหมดแล้ว80 ปี แต่ดูแล้ว ร่างกายพระพุทธเจ้าน่าจะอยู่ได้เป็น100 ปี แต่พระเจ้าบอกเรานี่อยู่ได้เป็นกับปี เพราะท่านจะถ่ายพลังของท่านรักษาร่างกายให้เปลี่ยนแปลงได้ แต่ท่านบอกว่า ท่าน ควรไปเพราะจะอยู่ยังไงได้ในเมื่อคนอื่นไม่ตายตัวอื่นคนอื่นตายตัวเองไม่ตาย มันก็จะเป็นสิ่งที่ประหลาดแต่ว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือโลกอยู่เหนือธรรมทั้งหมด พระองค์ก็ทรง ถึงวาระก็ปลงสังขารว่า มันไม่เที่ยงแล้วมันแปรปรวนแล้วพระองค์ก็ทรง สีหไสยาสน์หาที่นิพพานตัวเอง พระองค์ในรู้วาระความตาย รู้วาระคือไม่หลงคือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องเป็นความจริงทั้งหมด พระองค์ทรงยอมรับทุกอย่างจากนั้นถึงว่าพระองค์ทรงนิพพานโดยดุษณียภาพพร้อมที่จะ เข้านิพพาน แล้วก็ไม่กลับมาเกิดอีกไม่กลับมาแก่ไม่กลับมาเจ็บมาตายแต่ธรรมะของพระองค์นั้นยังอยู่ เหมือนมีชีวิตอยู่เหมือนพระองค์ยังไม่ตาย นี่คือสิ่งธรรมะคือสิ่งอัศจรรย์ร่างกายนี้ไม่อัศจรรย์ ร่างกายนี้ถึงจะมีบุญยังไงก็ ต้องเผาต้องฝังต้องทิ้งไป บอกขนาดพุทธเจ้าเองยังต้องไปเราจะอยู่ได้ยังไงนะ โอ้พระองค์ทรงงามเวลานิพพานนี่งาม ไม่ใครจะงามตอนตายมั้ย ไม่ <laughs> มีใครงามตอนตายไม่มีกลิ่นเน่าไม่มีกลิ่นเหม็นน่ะพุทธเจ้าเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ ตั้งแต่เกิดมาไม่มีกลิ่นน่ะคนไม่มีกลิ่น เพราะคนไม่มีความโลภโกรธหลงก็ไม่มีกลิ่น ทุกวันนี้มันกลิ่นพอโกรธโลภหลงมันเยอะก็กลิ่นเยอะ ดังนั้นถึงว่า เราศึกษาธรรมะเนี่ยมันละเอียดอ่อนที่เราทิ้งกันไป เรื่องสังขารร่างกายเราก็ทิ้งไปไม่ได้ดูแลว่ามันเป็นยังไง ไม่เคยพิจารณาว่าคนเกิดเป็นไงคนแก่เป็นไงคนตายเป็นไง ตัวเรานี่มีภาวะยังไงมีภาระยังไงที่จะต้องชำระ อยู่ทุกวันโอ้แค่แรกแค่กินแค่เดินแค่นั่งแค่นอนนี่ก็ภาระเยอะนะ มนุษย์เนี่ยแค่นี้งานใหญ่มากเลยโยม งานแบกสังขารเนี่ย งานใหญ่ งานต้องพากินพาเดินพานั่งพานอนทาถ่ายอุจจาระปัสสาวะนั่งอย่างไรสะดวกนั่งอย่างไรไม่สะดวกนั่งอย่างไรนอนอย่างไรมันสังขารร่างกายเราไม่ต้องไปดูแลคนอื่นนะแค่ตัวเองก็แย่แล้ว เดินไม่ดีก็ไปเตะโน่นเตะนี่เจ็บอีก กินไม่ดีก็ไปกินอะไรเข้าไปอีก ขบกัดอะไรไม่ถูกก็โดนกระดูกเข้าไปก็ เจ็บอีกอ้าวกินถึงตายได้ บางคนกินเข้าไปสำลักออกถึงจมูกโอ้จะตายแล้วเขาแก่นะ ก็ต้องค่อยเคี้ยวเคี้ยวเร็วๆก็สำลักอีก กัดลิ้นตัวเอง ยังมีตั้งเงือกก็ยังกัดอีก <laughs> มันทุกข์ตรงนั้นนะอย่าหลงเลยว่ามนุษย์ประเสริฐ ประเสริฐที่ศีลสมาธิปัญญา ประเสริฐที่สุด เราทุกวันเนี่ยที่เรามาจัดรายการเราก็อยากให้คนเห็นบุญเห็นบาปเห็นสวรรค์นรก ให้รู้กันตั้งแต่ตอนเป็นไม่ใช่ไปรู้ตอนตายไม่ใช่ไปสวรรค์ตอนตายไม่ใช่ไปนรกตอนตาย ไม่ใช่ไปนิพพานตอนตายเป็นตรงนี้แหละใจเราเนี่ยเป็นคนบอก นรกอยู่ในใจสวรรค์ในใจนิพพานในใจ ไม่ต้องไปรอดูกันข้างหน้าหรอกครั้งนี้พระเจ้าให้ดูปัจจุบัน บุญบาปเป็นของปัจจุบันไม่ต้องไป พิสูจน์กันข้างหน้า